Honda City นะครับผมเป็นตัว 1.5 SV Plus นะครับผมปี 2019 ไฟนะครับผมเนาะนี่ไฟไฮโดรเจน แล้วก็จะมีอีกอย่างนึงคือไฟ Daytime Light นะครับผมติดสเกิร์ตให้รอบคันเลย ยางใหม่วิ่งได้อีก 2-3 ปีเลยนะครับผมรอยเม็ดอาร์คเดิมๆจากศูนย์นะครับยังอยู่นะครับ เรามาทำโปรโมชั่นของเต็นท์ TK กันเลยอยู่ที่ สวัสดีครับผมนี่วันนี้อยู่กับช่วงนะครับเซลล์มาช่วยขายรถนะครับผมวันนี้ก็เจอกับผมนะครับเซลล์นาย วันนี้เรามีรถ Honda City นะครับผมเป็นตัว 1.5 SV Plus นะครับผมปี 2019 นะครับผมเนาะไปเดี๋ยวผมพามาดูโฉมของตัวเนี้ย ว่า จะรูปลักษณ์สวยขนาดไหนนะครับผมเนาะเป็นตัวใหม่เลยนะครับผมเนาะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมรอบๆคันของรถ Honda City นะครับผมปี 2019 ตัว 1.5 SV Plus นะครับผมเนาะว่าจะรูปลักษณ์จะสวยมากขนาดไหนนะครับผมเนาะ มาจากข้างหน้าก่อนเลยนะครับผมเนาะข้างหน้าของเราก็จะเป็นพวก ไฟนะครับผมเนาะนี่ไฟไฮโดรเจน แล้วก็จะมีอีกอย่างนึงคือไฟ Daytime Light นะครับผมนี่สวยๆนะครับผมอีกหนึ่งอย่าง พร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ มาอีกหนึ่งชุดหนึ่งไอตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือลูกค้าเก่านะครับผมนี่ติดสเกิร์ตให้รอบคันเลย สวยๆมาแบบเนี้ยนะครับผม พร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมโลโก้ Honda นะครับผมเนาะแล้วก็ตะแกรง รังผึ้งนะครับผมนี่ สวยๆเลยครับโฉมหน้านะครับผมแล้วก็มาฝั่งซ้ายครับไฟเหมือนกันครับผมเนาะ Daylight Time ไฟตัดหมอกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านฝั่งนี้บ้างนะครับผม นี่เลยสวยๆกับนี่เลยล้อเดิมชุดเดิมจาก ค่ายของ Honda เลยเดิมๆเลยนะครับล้อเดิมก็ยางปี 2022 นะครับ 185/55 R16 นะครับผม ยางใหม่วิ่งได้อีก 2-3 ปีเลยนะครับผม มาดูด้านข้างของตัวรถดีกว่าครับนี่ ไฟ ด้านข้างของกระจกมองข้างก็มีนะครับผมก็สีเดิมสีของเดียวกันกับตัวรถเลย นะครับ ตอนนี้ด้านข้างก็มีสเกิร์ตเหมือนกันครับนี่สวยยาว มาถึงซุ้มล้อหลังเลยนะครับผม สีเดียวกัน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่มือจับของประตูของ Honda City ตัวนี้เป็นโครเมียมมาเลย สวยเดิม แล้วก็มีนิดนึงคือลูกค้าติด กันรอยนะครับ กันแบบนิ้วรอยขูดข่วนมา ของ Honda นะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังของ Honda City ตัวนี้กันดีกว่าครับผมเนาะด้านหลังของไฟท้ายของรถ Honda City นะครับนี่เลยคือ1โลโก้นะครับ ไฟท้าย ไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็มีไฟถอยหลังนะครับผมเนาะ แล้วก็มีสเกิร์ตเหมือนกันเหมือนเดิมครับ หน้าหลัง ครีบแดงสวยนะครับผมเนาะ แล้วก็ไฟถอยนะครับ มามี พร้อมกับ ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะมีสไปเลอร์หลัง สวยๆแบบนี้เลยนะครับโลโก้ Honda แล้วก็จะมาฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้ iVTEC นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพามาดูภายในของฝั่งท้ายของรถนะครับ นี่เลย โหที่ไว้ของเก็บสัมภาระ กว้างขวางอยู่นะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาดูพวกยางอะไหล่พวกแม่แรงของ ตัวรถบ้าง โอ้โห นี่ยางอะไหล่นะครับผม ยางอะไหล่ยังไม่ได้ลงดินเลยเดิมๆนะครับแม่แรง คู่มือ ครบชุดครับผม หัวน็อตนะครับนี่ยังไม่ได้แกะนะครับผมเนี่ยตะเข็บของฝากระโปรงหลังนะครับ โอ้โห อันนี้เดิมนะครับผมไม่มีการชนนะครับผมนี่แล้วก็ นี่นะครับ หัวน็อต ซ้ายขวานะครับ สวยๆเดิมๆครับผม โอเคครับผมเนาะเดี๋ยวผมพามาดู รอยตะเข็บของตัวรถบ้างนะครับ ว่ามีการดัดแปลงการชนการอะไรมาหรือเปล่านะครับ นี่เลย เราแกะกระดูกงูตัวนี้มาดูก่อนเลยครับผมเนาะ นี่นะครับผมรอยเม็ดอาร์คเดิมๆจากศูนย์นะครับ ยังอยู่นะครับ ไม่มีการดัดแปลงมีการชนมีการตัดต่อนะครับ ของ Honda เอกลักษณ์จะมีรอยตำหนิอย่างนี้นิดนึงนะครับผมทุกรุ่นเลย คือเดิมของจาก ศูนย์เลยมาดูฝั่งคนขับบ้างครับพี่เนาะ จะเหมือนกันนะครับผมเนาะนี่กับกระดูกงูเหมือนกัน ดึงเลยครับ นี่ เม็ดอาร์คตะเข็บ นะครับ ฝาประตู อันนี้เดิมครับผมเนาะ เปิดมาปั๊บนี่เลยแล้วก็สังเกตเห็นเลยนะครับว่าหนึ่งเลยคือห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้เป็น 1.5 เครื่อง4สูบนะครับ iVTEC เห็นโลโก้นะครับ แล้วก็นี่เลยหลักๆเลยนะครับผมเนาะพวกหัวน็อต ฝากระโปรงนะครับ ไม่ได้แกะนะครับ แก้มซ้าย ด้านขวานะครับ ไม่ได้แกะนะครับเนาะ แล้วก็มานะครับ พวกคานหน้าพวกอะไรเนี้ยสภาพเดิมนะครับ ผมของตัวรถคันนี้ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับการันตีได้ ไม่มีการแกะไม่มีการถอดนะครับ ฝากระโปรงเหมือนกันนะครับผม แล้วก็หลักๆเลยถ้ารถมีการทำหรืออะไรมาจะไม่มีพวกมอกนะครับหนึ่งเลยมอก อยู่ครบนะครับ แล้วก็ โค้ดของ ตัวรถนะครับผม จะอยู่ครบนะครับรถไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะครับผมเนาะหนึ่งเลยไม่มีการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีการจมน้ำนะครับผมแล้วก็ไม่มีการเฉี่ยวชนหนักมานะครับผมคันนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมในด้านในของตัวรถของ Honda City ดีกว่าว่าภายลักษณ์ข้างในจะสวย ขนาดไหนครับผมไปเดินไปชมกันครับผม โอเคครับผมไปเดี๋ยวผมพามาชมภายในห้องโดยสารของเจ้า Honda City คันนี้นะครับผมเนาะ มาครั้งแรกเลยแล้วก็โอ้โห แรกๆเลยก็คือพวงมาลัยก่อนนะครับ เป็นรูปทรงกลมเลยนะครับเนาะ ปุ่มพวงมาลัยของเราก็มีพวกฟังก์ชันในการปรับ เครื่องเล่นเครื่องเสียงนะครับผมแล้ว หลักๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็แอร์แบ็กหน้า 4 ตัวนะครับผมเนาะ แอร์แบ็ก แล้วก็ด้านข้าง 4 ตัว ตัวนี้ก็จอ เดิมนะครับผมจากโชว์รูมนะครับผมนี่เป็นแอร์ออโต้นะครับผมนี่แอร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือครับผมตัวนี้ปุ่มสตาร์ทด้วยเป็นตัวท็อปของปี 2019 เลย ไมล์วิ่งมาน้อยมากครับผมไมล์คันนี้วิ่งอยู่แค่ 53,500 กิโลเองนะครับผมเนาะใครสนใจลอง เข้ามาดูก่อนนะครับผมเนาะคันนี้ไม่แพง เบาะเป็นเบาะหนังสีดำ เดิมนะครับนี่เบาะหนังสีเดิม เดี๋ยวผมพาไป นั่งแถวสองดีกว่าว่าจะนั่งสบายไหมโอเคครับอ่ะโอเคครับผมมาอยู่ระหว่างแถวสองของผู้โดยสารนะนี่หนึ่งเลยคือเบาะ หนังไม่มีการแตกนะครับเบาะหนังเดิมสีดำ นั่ง สบายอยู่นะครับ แล้วที่ ดีที่สุดคือตรงเนี้ยมันจะมีของการเสียบปลั๊กของ12 โวลต์ เสียบพวกชาร์จพวกหมดโทรศัพท์อะไรได้นะครับ ตรงนี้ของตัวรถ นี่ครับผม เสียบชาร์จได้ โอเคครับเนาะผมพาไปชม รูปลักษณ์ลักษณะของ Honda City ครับผม 1.5 SV Plus ตัวนี้ไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้ ออกมาราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ เปิดตัว ป้ายแดงเลยนะครับ อยู่ประมาณ 700,000 กว่าบาท แต่วันนี้ เรามาทำโปรโมชั่นของ เต็นท์ TK กันเลยอยู่ที่ 419,000 บาทนะครับผมเนาะ ใครสนใจก็ฝากติดตามนะครับผมทางเพจทางไลน์ทาง โซเชียลของเต็นท์ TK ด้วยนะครับผม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผม ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ